เดี๋ยวมาดูวิธีปลูกตะไคร้นะคะ พื้นที่ที่อยู่ในตัวเมืองนะคะ อุปกรณ์ เสียมไม่มี ใช้มีดขุดดินนะคะ ใช้มีดขุดเอาตะไคร้ปักให้เอียงๆหน่อยนึง เอาดินกลบ เอาดินกลบนะคะ กดลงหน่อย กดให้แน่น ให้แน่นนะคะ มีเศษใบไม้เอากลบไว้ก็ยิ่งดีนะคะ ขุดอีกหลุมหนึ่ง ขุดอีกหลุมหนึ่งนะคะ ต้องช่วงหลุมให้ห่างกันสักศอกหนึ่งนะคะ เผื่อเป็นพุ่มใหญ่ พุ่มใหญ่จะได้ แตกหน่อเยอะ เวลาเราต้มยำไม่ต้องใช้มาก ไปซื้อเข้ามาก็กินไม่หมดนะคะ กดดินให้แน่น เอาเศษใบไม้ใส่ กดนะคะ กดนะคะ นี่คือมะกรูดนะคะ นี่คือมะเขือปลูกเองนะคะ มะเขือกำลังงาม ตัดวัชพืชออก โอ้ย มะเขือ เขือ นะคะ นี่คือใบยะนาง ใบยะนางนะคะ ใบยะนาง ผักบู นี่ชะพู ชะพูนะคะ นี่กระชาย กระชาย กระชาย อันนี้ นี่ตะไคร้ที่ปลูกแล้วนะคะ ตะไคร้ที่ปลูกแล้ว